เรื่องดีๆ เรื่องอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ Page of Wands คุณมีโอกาสจะได้งานใหม่หรือได้แสดงฝีมือในโปรเจกต์ใหม่ คุณจะมีไอเดีย ความคิดที่แปลกใหม่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณมองเห็นอนาคตในสิ่งที่คุณจะทำว่ามันสามารถเติบโตไปอีกขั้น ดูคุณกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะ Energy แบบนี้ดีมากๆเลยนะครับ Page of Cup จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้คุณประหลาดใจ เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะ และดูเป็นเรื่องที่คุณพอใจมีความสุขกับเรื่องนี้ คุณได้ปรับจูนภายในของตนเอง คุณจะกล้าทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแต่ครั้งเนี้ยคุณจะทำครับ เชื่อผมสิเจ็ดไม้ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าต้องแข่งขันกับคนอื่น แต่จงโฟกัสอยู่กับตัวเอง ขอให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ทีละนิดก็พอแล้ว น่าภูมิใจออกนะ กว่าจะมาเป็นคุณในทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายว่าไหมก้าวต่อไป step ต่อไปคือพัฒนาตัวเองต่อไปเวอร์ชันที่ดีนะครับผม ขอบคุณตัวเองและรักตัวเองเยอะๆ Eight of Wands โอกาสครั้งใหม่เรื่องของงานจะเด่นมาก จะได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ ๆ หรือคุณเองปรับความคิดวิธีการที่สามารถต่อยอดในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ทำไมคุณเก่งอ่ะปรบมือให้รัวๆเลยครับผมจะมีการติดต่อเรื่องงานนะ ขอให้เตรียมตัวดีๆล่ะ ใครที่กำลังรองานใหม่อยู่ก็ Knight of Cup สรุปครั้งนี้คุณจะตัดสินใจลงมือทำเรื่องบางเรื่องด้วยตัวของตัวเอง เป็นความรู้สึกที่จริงจังและเอาจริงทำแบบทีละก้าวค่อยๆทำไปในแบบของคุณ เรื่องงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆ เกิดขึ้นแน่ๆนะครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับผมขออธิษฐานต่อพระเจ้าครับ ขอให้พระองค์ประทานกำลังหนุนใจให้พี่ๆเพื่อนๆสำเร็จในงานที่ต้องทำด้วยนะครับ